สวัสดีครับผมนายกฤษวัฒน์ชุมพลเลขที่3ม5/10ครับ
สวัสดีครับผมนายทยากร ขวาโยธาชั้นม.5/10เลขที่18ครับ
สวัสดีครับผมนายภรัณยู เมืองนางที่ 32 ม.5/10นะครับผม
สวัสดีครับผมนายณัฐภัทร ฤาคำหารเลขที่44ชั้นม.5/10ครับ
วันนี้ผมกลุ่ม6จะมานำเสนอประวัติความมาและประวัติความมาของ UD town และ OPEC นะครับผมจะเป็นไงไปชม ประวัติและความเป็นมาของ OPEC นะครับชื่อย่อมาจาก The Organized of Petroleum Exporting Country นะครับผมหรือชื่อในภาษาไทยคือองค์กรส่งออกร่วมประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะครับซึ่งก่อตั้งขึ้นในเมืองแบกแดดประเทศอิรักนะครับผมเมื่อวันที่ 10-14 กันยายนพ.ศ. 1960 โดยประเทศอิรัก อิหร่าน คูเวต ซาอุดิอาระเบีย และเวเนซุเอลานะครับผมแล้วก็ได้มีประเทศอื่นเข้าร่วมเพิ่มเติมนะครับคือลิเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อัลจีเรียไนจีเรียแองโกลากาบอง แล้วก็มีอิเควทอเรียกินีและก็คองโกนะครับผมรวมเป็น13ประเทศนะครับ ใน5ปีแรกเนี่ยของการก่อตั้ง OPEC มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์หลังจากนั้นก็ย้ายมาเป็นเมืองเวียนนาประเทศออสเตรเลียตั้งแต่วันที่1กันยายนค.ศ. 1965นะครับผมทั้งนี้ OPEC เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะรวบรวมกลุ่มประเทศสมาชิกผู้ผลิตปิโตรเลียมนะครับผมและตกลงนโยบายด้านการค้าราคาการผลิตให้เป็นหนึ่งเดียวช่วยให้ประเทศสมาชิกเนี่ย OPEC เนี่ยส่งออกสินค้าไปยังกลุ่มประเทศผู้บริโภคได้ในราคาที่เหมาะสมนะครับผมและได้รับกำไรเท่าเทียมกันนะครับผม
OPEC มีอิทธิพลต่อราคาน้ำมันโลกอย่างไรครับ OPEC มีอิทธิพลต่อราคาน้ำมันเป็นอย่างมาก เนื่องจากประเทศสมาชิกแต่ละรายล้วนเป็นผู้ถือน้ำมันส่วนใหญ่ของโลกนะครับผม ในปี 2016 เนี่ย OPEC ได้ร่วมมือกับประเทศนอกกลุ่มอีก 10 ประเทศครับผม ประเทศจัดตั้งกลุ่มเป็น OPEC Plus ครับ เพื่อควบคุมราคาน้ำมันและส่งออกสินค้าประเทศในกลุ่ม OPEC Plus ควบคุมแหล่งน้ำมันของโลกมากถึง 50% และปริมาณสำรองปิโตรเลียมที่พิสูจน์ว่ามากถึงร้อยละ 90% ปริมาณน้ำมันที่ทั้ง OPEC และ OPEC Plus ครอบครองอยู่รวมกัน ส่งผลให้ OPEC สามารถควบคุมราคาน้ำมันโลกได้อย่างง่ายดายโดยการควบคุมราคาน้ำมันนั้นเกิดขึ้นจากการตกลงกันเพื่อลดจำนวนการผลิตต่อวันเพื่อให้ปริมาณน้ำมันไม่ล้นตลาด เพื่อให้น้ำมันยังคงเป็นที่ต้องการ และราคาที่เหมาะสม นอกจากนี้ OPEC ยังสามารถร่วมมือกันผลิตน้ำมันเพิ่มเติม เพื่อทำสงครามราคาน้ำมันกับประเทศนอกกลุ่มสมาชิกได้ครับ เช่น สงครามน้ำมันระหว่าง OPEC และสหรัฐอเมริกาในปี 2014 ที่ประเทศกลุ่ม OPEC ร่วมกันผลิตน้ำมันดิบและส่งออกเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ราคาน้ำมัน <laughs> ตกลงมาอยู่ที่ 70 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับผม จากเดิมในช่วงปี 2011 ถึง 2014 ที่เคยมีราคาที่ 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับ
ข้อมูลสถานที่ศูนย์การค้า UD town จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นการสถานที่เดินได้แบบสบายๆในสถานที่ท่องเที่ยวในการเดินซื้อของตลาดแบบเปิดขายของหรือถนนคนเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าเครื่องประดับสินค้าแฟชั่น และ ร้านค้าศูนย์อาหารชั้นนำมากมายและอื่นๆอีกมากมาย ประเภทแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวประเภท ทางศิลปะวิทยาการ ลักษณะเด่นของ ศูนย์การค้า UD town นะครับ คือเป็นถนนคนเดิน มีจุดขายอาหารและเครื่องดื่ม แหล่งพักผ่อนสำหรับ วัยรุ่น จุดขายสินค้าสำหรับวัยรุ่นและอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ประวัตินะครับศูนย์การค้า UD town แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานี open air mall บนพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด แห่งแรกของประเทศไทยก็ เป็นศูนย์กลางของไลฟ์สไตล์แล้วก็ประสบการณ์ระดับพรีเมียมแห่งอินโดจีนนะครับมาพร้อมความสมบูรณ์แบบของ location ใจกลางเมือง การออกแบบการจราจรที่สะดวกสบายเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ ให้ความรู้สึกที่ทันสมัยผ่อนคลาย คืนความเป็นธรรมชาติสีเขียวให้แก่เมืองอุดรนะครับ ก็อุดรธานีเนี่ยUD town เนี่ยก็ได้รับการออกแบบให้เป็นสถานที่สำหรับทุกเพศทุกวัย สำหรับผู้คนที่ต้องการเติมพลังให้ชีวิตนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่ผู้คนต้องการความสนุกสนาน เวลาที่เรามาที่นี่ก็จะได้พบเห็นผู้คนที่มีใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มนะครับ ก็ มีอาคารที่เป็นทรงปั้นหยานะครับ ก็สองชั้นสง่างาม ศิลปะแบบโคโลเนียลนั่นก็คือศิลปะที่เป็นของฝรั่งเศสผสมกับเวียดนามก่อสร้างเสร็จในคศ 2472 นะครับ ก็มีนายพรหมสูตรสุคนนะครับ ณนครพนมเนี่ยขณะนั้นได้เป็นเสมียนตรา จังหวัดหนองคายนะครับอำนวยการก่อสร้างให้เป็นประโยชน์ในปัจจุบันนะครับ ได้เสนอสถาปนิกสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้น ทะเบียนสถาปัตยกรรมดีเด่นในปีพศ 2544 ครับ